สวัสดีครับเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกคน วันนี้ วันที่ 26 พฤษภาคม 2565 นะครับ ก็เป็นเวลา 1 เดือนกับ 4 วันแล้วนะครับ ที่ลุงสาธุ ขึ้นมาอยู่ที่วัดถ้ำผาจันทร์กับพระอาจารย์นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ากระฉับกระเฉงมากขึ้นนะฮะ เพราะผอมลงเยอะนะครับ เดินตัวปลิวเลยตอนนี้ฮะผอมลงมาก เพราะว่าก็กินอาหารหนึ่งมื้อเหมือนพระอาจารย์นะครับ นอกจากว่าวันไหนที่ไม่ไหวจริงๆก็ขอมาม่ามื้อเย็นหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่บ่อยนะครับ ก็ฝึกตัวเองให้กินง่ายอยู่ง่ายเหมือนท่านนะครับ วันนี้ลุงสาธุจะมาเล่าเรื่องสำคัญให้ฟังอย่างหนึ่งนะ พระอาจารย์บอกว่า จะพาไปปล่อยงูซึ่งงูมันเข้าไปอยู่ ในห้องเก็บของของท่านนะครับ พระอาจารย์เข้าไปเจอก็เลยจับใส่กระสอบ จะพาไปปล่อยนะครับ ลุงสาธุก็เข้าใจว่าพระอาจารย์แค่ไปปล่อยงูนะครับ แต่หลังจากที่ ปล่อยงูไปแล้วเนี่ย พระอาจารย์ก็พาไป สามสถานที่สำคัญนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผีดุมากนะครับ พระอาจารย์บอกว่าสมัยก่อนเนี่ย คนไม่กล้าไปแถวนั้นเลยนะครับ พอลุงสาธุไปเห็นก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เป็นสถานที่ที่ชาวบ้านไปสักการะบูชา ไปขอโชคลาภต่างๆนะครับ ชื่อว่าถ้ำพระดานเลานะครับ ชื่อสถานที่ฮะ ที่จะไปก็มี นะฮะวัดถ้ำฤาษี แล้วก็แห่งที่สองก็คือแห่งสำคัญนี้ก็คือวัดถ้ำพระดานเลานะครับ แล้วก็แห่งที่สามเนี่ยพระอาจารย์ก็ไปเยี่ยม สหธรรมิกะของท่านนะครับ ก็คือพระภิกษุ ที่อยู่องค์เดียวนะครับ แฝงตัวซ่อนเร้นอยู่ ในป่าเขาลึกนะครับ เพื่อฝึกฝนตัวเองก็จะเก็บเนื้อหาที่สำคัญสำคัญไว้นะครับ คอยติดตามนะครับ ไปกัน เขตอภัยทาน <laughs> เขตอภัยทานปล่อยงูได้ วันนี้พระอาจารย์เอา งูมาปล่อยนะครับ อ๋อ
งูสามเหลี่ยมนะ
ไม่ใช่สามเหลี่ยมฮะ เว้ย <laughs> <laughs> ไปตามทางของสูไม่ต้องมา ฉก ไปปล่อยไปแล้ว นี่แหละเขาเอิ้นงูแมวเศร้าพระอาจารย์
นี่เหรอมันเป็นคล้ายๆกับอุ้ย
<laughs> เออ ไป
เข้าป่าไปดิเข้าป่าไปดิ
งูที่มันมีพิษเนี่ยมันหยิ่งยโสนะมัน ไม่ค่อยรีบไปไหนหรอก
วิรูปักขีหิเมเมตัง ไปเลยเข้าป่าไปเลยอุ้ย เข้าป่าไปที่เดี๋ยวคนมาเห็นเขาจะเหยียบเอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปเลยไปอยู่ในป่าเลยเอาเข้าไปดิ เข้าไปเข้าไป เข้าไปเลยลูกอยู่ในป่าเลยที่นี่มีอาหารเยอะ มีเขียดเยอะ
ไปแล้ว
เอา
อาจารย์พามา
อ้าว
เยี่ยมชม
มาอยู่นี่เหรอ
วัดในกลางป่านะครับ เป็นสำนักสงฆ์นะครับ
ทำไมไม่ไปเล่นวัดค่อยบ้างเลย ทำไมไม่ไปเล่นวัดค่อยบ้าง <laughs> ทำไมมาเล่นไกลจัง
ทางเข้าก็มี
เหรอ
พ่อฤาษี
โอ้
นะครับ
ฤาษี ทำไมมาเล่นไกลจัง
โอ้ทำสวยมากเลยนะครับ
วัดเราไม่ไป
พ่อปู่ฤาษี
พอดีเอางูมาปล่อย ตัวหนึ่งตัวเท่าขา
ครับ โอ้ยมาปล่อยมีทางว่าลงทางลงบ่ได้เหรอครับ
จะขึ้นลงมา
โอ้ยลงไปงู ไร
เมื่อดูหน้า
เยอะเยอะไม่ก่อไฟไม่ได้เลย
แสดงว่าที่ โอ้
ยุงลาย
แสดงว่าเยอะกว่าวัดพระอาจารย์อีกนะ
เพราะมันป่าเพราะ
มันเป็นร่องห้วยแล้วยุงวางไข่ในร่องห้วยน้ำขัง
ที่วัดพระอาจารย์จะมีเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงเย็น
เอาขี้เลื่อยมาใส่ไว้เลยควันเยอะ
มันไม่มีอะให้อุไรเอาใบไม้อยู่ไหม
ๆอะไรเอาขี้เลื่อยมาแกบก็ได้
ใบไม้
เอามาให้หลวงพ่อท่านหน่อย จุดไล่ เวลามา
เฮ้ยวันนั้น
ยิงข้าวหรือเปล่ายิงข้าวหรือเปล่าเนี่ยยิงข้าวหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยกันยิงเข้าแล้วเนาะวาดเดียวนะ
บวชเป็นฤาษีเลยฤาษีเยอะเลย
บ่เอาครับ
ร้าน
โอ้ท่านปั้นพระไว้รอบเลย
จะมีพระ28พระองค์ โอ้ยุบไปกันเลย พระพุทธรูปมันมีแบบเขาจะปั้น 28 รอบหัวเลยนะรอบหัวเลย รอบนี้ ข้างล่างมันจะเป็นถ้ำนะ แต่มัน มีคนลงไปอยู่
อืม
มันจะเป็นแบบ ถ้ำเป็นอุโมงค์ลอดลงไป
โอ้โหมันเป็นถ้ำด้วยตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่เป็นถ้ำ เป็นถ้ำเป็นอุโมงค์แบบ คนที่เขาไป มีไฟส่องมันจะเป็นทางเดินไปทะลุถึงนู่นเลย แต่หน้าฝนจะไปน้ำมันจะมีน้ำเยอะ มันจะมีทางปล่องไปด้วย
โอ้ อันนี้ปล่องลงไปเข้าไปข้างใน ไม่รู้ว่าไปถึงไหนใช่ไหมฮะ
ไม่รู้ไปถึงไหน
เรียกว่าวัดถ้ำอะไรครับเนี่ย
ถ้ำพระดานเรา
ถ้ำพระดานเรา
ดานเราต้นเราต้นเราต้นอ้อนะ
ครับ
มันเป็นดานหินตรงนี้แหละ
โอ้โห
ก็เลยเป็น
ต้นไทรงามมากเลย
ต้นไทรก็สวยข้างล่างเป็นถ้ำของผม อันนี้ต้นงิ้ว ถ้ำดานเรา ดานเรานี่พระวิปัสสี
ท่านปั้นเองหรือยังไง
มันมีพิมพ์หล่อ
อ๋อ
พิมพ์หล่อแบบปูนประมาณครึ่งกระสอบประมาณหนึ่งกระสอบไปละ ปั้นได้หนึ่งองค์ เทแป๊บเดียวจะพาไปโอ้ มันจะเป็นห้วยนะนี่ห้วย
น้ำแรงไหมพระอาจารย์
โอ้น้ำมันล้นแรงมากเลย
โอ้โห มันเป็นถ้ำเป็นรูเต็มไปหมดเลย
นั่นแหละเป็นคนไปหมดเลย
เป็นโพรงเข้าไป
ใช่แล้ว มันเป็นยาแบบที่อยู่แบบ อะไรอาจารย์เคยมาขุดเอาอยู่แต่มันสวยดอกมันสวยมากๆเลย
อ๋อ
เขาเรียกว่าต้นดองดึง
นี่ใช่ไหม
ดอก
โอ้โห
ต้นดองดึงมันเป็นเง่าเป็นเง่า แต่มัน
มันชื่อดอกอะไรฮะ
ดองดึง
ดองดึง โอ้เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
เลย
ดอกดองดึง
เคยมาขุดเอาอยู่แต่ก่อน มันจะมี สีด้วยต้นสี
โอ้มีศาลอะไรเนี่ยศาลสังทอง สีใสชนชัย
สังทองสีตรงข้างหลัง
โอ้โหนี่เป็นหลุมลงไปนี่เนาะเป็นหน้าผา โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยเนี่ย
โอ้ทำ
โอ้มีบันไดลงไปด้วย
มีบันได ก็ทำนะโอ้ตรงนี้เป็นถ้ำเขาเรียกว่าถ้ำ ที่อะไรถ้ำพระแต่ก่อนเนี่ยถ้ำพระดานเราแต่ก่อนนะ
ครับ
ที่มันเป็นตอนที่ชาวบ้านเขาจะเอาพวกอะไรของมาบูชา
อืม
ตรงนี้เป็นถ้ำตรงนี้ก็สภาพน้ำตัวใหญ่ๆอยู่นี่หน้าแล้งมันจะเต็มไปหมดเลยนะมันจะไม่หมด
สภาพ อืมครับ โอ้
ถ้ำพระดานเรา
ถ้ำพระดานเรา
ถ้ำพระดานเรา ที่มีกลิ่นฉุนๆเลยเนาะ
กินเหมือนค้างคาว
ข้างคาวที่ข้างคาว เพราะมีปู่ฤาษีด้วยพวกเขาทำสวยน่าอยู่เหมือนกัน
ครับ
พวกกระเบื้องเลย พักนอน นี่ด้านเราแล้วก็มันมีพระเก่าแก่เยอะนะเดี๋ยวนี้คนเอาไปเวลาน้ำมันขึ้นมาน้ำมันพัดไปหมด
อืม น้ำขึ้นมาถึงนี่เลยเหรอ
ขึ้นมาถึงนี่แหละ
โอ้
น้ำแรงๆนะ หน้าฝนแรงๆเขาทำ อะไร บั้งไฟเหรอ
คือ กังหันน้ำครับ เนี่ย
ว่าไปตรงนี้โอ้มันมีขั้นน้ำด้วย
อันนี้เป็น โอ้เขาทำใส่ตรงนี้เนี่ยกังหันน้ำ
ไหน
เนี่ยทำใส่เนี่ย้
โอ แล้วเป็นไฟฟ้าเลย
ครับ
โอ้เป็นบันไดรากไม้เลย สวยเลย หลวงพ่อ
ทักทายทักทาย
ผักบุ้งเยอะเลย เยอะแล้วเอาผักบุ้งแล้วไปปลูกเลย
ใช่พระ
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเราต้องใจมาเยี่ยมหลวงพ่อ โอ
โอ้หลวงพ่อท่านอยู่องค์เดียวเนาะ
้ องค์เดียวท่านเดียวท่านอยู่องค์เดียว ท่านอยู่โอ้ที่สวยมากหลวงพ่อเอ้ย
ปลูกดอกไม้สวยจัง
โอ้โหพระใหญ่